อืม
ค่ะตอนนี้เราไปดูกันก่อนดีกว่าว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แฟนกีฬาสามารถตามรอเชียร์นักกีฬาไทยได้กีฬาอะไรบ้าง แล้วก็แข่งขันกันในช่วงเวลาไหนบ้างค่ะ
ครับ
เริ่มกันที่สามารถเชียร์น้องเมรัชนกอินทนนท์ค่ะ แข่งขันแบดมินตันรายการ บี ซี เอ Indonesia Open นะคะ แข่งขันกันที่กรุงกาตาร์ประเทศอินโดนีเซีย คือตอนนี้ค่ะ
จาการ์ตานะครับ
ตอนนี้ค่ะ น้องเมย์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วกำลังจะแข่งขันกันอีก สิบห้า นาทีนี้แหละค่ะ พบกับหวังซีเซียน เมื่อวานนี้นะคะเพิ่งจะชนะนักแบดมินตันเจ้าถิ่นที่ชื่อว่าลินดาเวนิเฟเนตริมาด้วย ก่อนเกมน้องเมย์เขามีคนไปถามน้องเมย์ว่ากดดันหรือเปล่าต้องเล่นกับ นักแบดของเจ้าถิ่นแล้วก็มีแบบกองเชียร์เจ้าถิ่นมาเต็มไปหมด น้องเมย์บอกว่าไม่กดดันนะ
อืม
อยากจะโชว์สิ่งที่ตัวเองซ้อมมาให้กับ แฟนแบดมินตันอินโดนีเซียดูกัน
อ่ารอเชียร์กัน
อนอกจากน้องเมย์นะคะ ก็มีแน่นอนเลยมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ แข่งขันกันวันที่ ห้าถึงสิบหก มิถุนายน ก็หวังจะเป็นเจ้าซีเกมกันไปค่ะ ต่อด้วยการแข่งขันกอล์ฟไทยแลนด์โอเพ่นนะคะ จะแข่งขันกันในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มิถุนายนค่ะ ก็มีประหยัดมากแสง ถาวรวิรัจจันทร์ และก็พรหมีสวัสดิ์ที่ร่วมแข่งขัน ส่วนในวันที่ สิบหก มิถุนายนพลาดไม่ได้ค่ะ กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม F นะคะ ทีมชาติไทยก็จะบุกไปเยือนทีมไต้หวันก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยค่ะ ปิดท้ายที่ปลายเดือนนะคะ มีการแข่งขันเทนนิสแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า ค่ะ ก็แข่งขันกันที่กีฬาสปอร์ตสปา ที่มีนบุรี
ครับ อันนี้คือ กีฬาในรอบเดือนที่น่าติดตามนะครับในบางทัวร์นาเมนต์ขาดตกบกพร่องยังไงเนี่ยขออภัยด้วยแต่ว่านักกีฬาไทยที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะเน้นไปที่นักกีฬาที่สามารถที่จะสร้างผลงานทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เราจะพอติดตามกันได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตามช่องทางต่างๆนะครับ